น้องเป็นเด็กพาร์ทไทม์ วันนั้นหนูป่วย น้องจึงได้ไปส่งออเดอร์แทนหนู น้องออกจากไฟแดงตรงห้าแยกมา รถพ่วงเขาเลี้ยวกระทันหัน พอรถพ่วงตัดหน้าน้องเลยเบรกไม่ทันเลยชนเข้าไปอย่างจัง
พนักงาน Part-time ได้รับมอบหมายจากหัวหน้างานให้ไปส่งสินค้าแทนไรเดอร์ที่ลาป่วย เขาสวมหมวกกันน็อกออกเดินทางไปส่งสินค้า ก่อนเกิดเหตุเขาขับขี่มาด้วยความเร็ว จนมาถึงบริเวณจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นถนนสี่เลน เขาขับอยู่ที่เลนซ้ายสุด ขณะนั้นมีรถพ่วงเลี้ยวขวามาจากฝั่งตรงข้ามเพื่อเลี้ยวเข้าซอย ตัดหน้ารถของไรเดอร์ที่มาในทางตรงด้วยความเร็ว ทำให้เบรกไม่ทัน พุ่งชนเข้ากับรถพ่วง ทำให้ได้รับบาดเจ็บรุนแรง
งานไรเดอร์มีความเสี่ยงสูง ไม่ใช่ว่าใครจะทำก็ได้ ต้องให้เฉพาะไรเดอร์ที่ขึ้นทะเบียนและผ่านการอบรมความปลอดภัยเท่านั้น ดังนั้นผู้จัดการร้านและหัวหน้างานในกรณีไรเดอร์ขาด เราสามารถแก้ปัญหาด้วย ห้า วิธีดังต่อไปนี้ค่ะ
แนวทางการแก้ไขกรณีไรเดอร์ไม่เพียงพอ หนึ่ง ใช้ไรเดอร์สำรองที่ขึ้นทะเบียน สอง ให้สาขาใกล้เคียงจัดส่งสินค้าแทน สาม ติดต่อทีมโลจิสติกส์ส่วนกลาง จัดหาคนขับ partner สี่ ใช้วินมอเตอร์ไซค์ ห้า ปิดบริการ โอ ทู โอ ไว้ชั่วคราว ห้ามแชร์ Account Code ของไรเดอร์ให้คนอื่นโดยเด็ดขาด มาร่วมมือกันป้องกันอุบัติเหตุ ด้วยการปฏิบัติตามกฎ หก ขับเดินทางไปกลับปลอดภัยดังนี้ ขับไม่แชท ขับไม่ซิ่ง ขับทิ้งระยะ ขับไม่ย้อนศร ขับต้องสวม สวมหมวกนิรภัยชนิดเต็มใบได้มาตรฐาน มอกใส่สายรัดคางให้กระชับ ง่วงเมาไม่ขับ